โอ้ยกายทำอะไรคะ กายทำอะไรลูกออกกำลังกายเอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึดไหวไหม
นี่เกสต้องเอาเบาๆก่อน เบาๆ
วะ
เกสต้องยืนสองขาก่อน
ได้
หนูจะล้มไหมเนี่ยฮะมันไม่เหมาะกับเด็กเลยนะ
กายไหวไหม นี่อันนี้เกต
ที่พอลล่าทำได้ไหมอันนี้
ได้
ได้แต่เกสเนี่ยตัวกระปิดเดียวเองอะ
เพราะว่าขายาว
เอาที่เบากว่านี้
เอาหนักกว่านี้ ให้เบากว่านี้
เอาเบากว่านี้อันนี้เป็นเครื่อง
ไปทางลบค่ะไปลบค่ะ
ออกกำลังกายนะคะ
ระวังหัวทิ่มลงมานะ
<laughs>
ตัวก็กระปิดเดียวโอ้
มันถอยหลังไหมลูกหนูไปข้างหน้า
หนูต้องเดินหน้าดิลูกเอานี้เบียดข้าง ไม่ถูกไหม
ขาใช้ขาเหยียบก่อนขาขวาเหยียบมาข้างหน้า
ครับไปอย่างนั้นงั้นแหละค่ะ
ไหวไหม
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
กินอิ่มๆ น้องกายมาต่อแล้วตรงนี้
หนึ่งสองสาม
อะไรทำอะไร
หนึ่งสองสาม เต้น <laughs>
เฮ้ยนี่ทำอะไรครับเนี่ย
ออกกำลังกายหรือเต้น
โอ้ระวังเด้งต่อนะเดี๋ยวปุ้ง
ระวังลูก
สวัสดีค่ะแม่แอนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เมือง Zurich ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะแต่ว่าวัน
ฟิตเนส
วันนี้มาบ้านป้าขวัญนะ
นี้เรา มาบ้าน คุณขวัญนะคะเป็นแฟนเพจของทูมาดามค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่านี่เรามาเยี่ยมบ้านเขาแล้วคุณขวัญคือแบบว่าใจดีมากทำกับข้าวต้อนรับเราเป็นน้ำพริกอ่องอร่อยมากเลย
ใช่ อันนี้ เป็นห้องใต้ดินนะ
ใช่เป็นห้องออกกำลังกาย
แล้วมีแบบโอ้โหมีทุกอย่างสนุกมากเลย
เด็กๆแบบว่าสนุกกันใหญ่เลยเป็นห้องเก็บของแล้วก็ห้องออกกำลังกาย
อีก10 ปีคงจะนอนอยู่ตรงนี้แหละ
ระวัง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 กายหนูตัวเล็กไป
นี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอคะนี่ต้องถามพี่พอลล่า
ไม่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 
แล้วก็จะเป็นห้องเก็บของเล่น
ทำให้เบาลงไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ของ น้องพอลล่าใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้เป็นห้องเก็บของแล้วก็
ไม่ได้ไม่ได้เคส
ใช่แล้ว
ออกกำลังกาย
กำลังกายดีมากเลยห้องเล็กๆแต่แบบประโยชน์เพียบเลย น้องเกดเต้นอะไรคะ เต้นอะไรคะลูก
พอแล้วพอแล้ว
<laughs>
หนูอยู่ตรงกลางลูกนั่นแหละ
น้องกายเต้นอะไรเนี่ยหน้ากระดึกกระดึก
หันหน้ามาหันหน้า
<laughs> สรุปเต้นไปเต้นมานะ
เดี๋ยวจุกอยู่ตรงนี้แหละ
กระโดดโคมเข้าไปตรงนู้น ตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะป๊าป๊า
ไม่หนาวเลย
ใช่
เด็กไปขอนั่งอย่างนั้นมากกลายไปกระโดด
อากาศกำลังสบายสบายอ๋อเย็นนี้อาจจะเจอฝนใช่ไหมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับเมืองไทยกันแล้ว
ดึงดังดึงดังอย่างนั้นไป ไปแล้ว
เด็กๆกำลังเพลิดเพลินวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
มาแล้วคุณพ่อกับคุณแม่ก่อนนะคะ
<laughs> คุณพ่อคุณแม่ออกข้างอย่างเดียว
คุณพ่อคุณแม่
ไม่มีออกยาวแล้วครับออกข้างอย่างเดียวเลย
กินเต็มเหนียวเลยค่ะเมื่อกี้ น้องเกด เข้าไปแล้วต้องเบรกนะคะไปกายมาต่อละ กายหันมา
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
หนูกลับด้านลูกหนูต้องหันหน้าออกหาคุณแม่
หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาหามาม่าค่ะ
หันหน้าหาหมาม้า ทีนี้หมาม้า
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ไปกินข้าวมาเยอะกว่านี้ก่อน
ก็ต้อง ไม่เป็นไรอ่ะพุช
พัก
โอ
โอ้้เป็นไง
ปล่อยเบาๆนะปล่อยเบาๆ
นั่นแหละเก่งมาก
เป็นไง
ใคร
วันละ
นี่
บ้าง
15 นาทีอะครับ
ไงคะ เคล็ดลับหุ่นดีขอ
เอ
ใครบ้าง
อพี่ขวัญนะเออ
งเจ้าของบ้านพี่ขวัญนะคะดูพี่ขวัญบอกว่า
เดี๋ยว
อายุมากกว่าแม่แอน3 ปี
เออแต่นิ่งกว่าแต่สวยกว่าดูสิ
แต่ว่า แม่แอนดูล้ำกว่าเยอะเลยค่ะ
ถูกต้อง
ไม่ใช่แม่แอนอยู่ใกล้
อ่าได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยอยู่แล้ว
กล้อง
เพราะฉะนั้นนี่
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยเบาๆเบาๆเบาเบา
ต้องบอกว่า อยากจะผอมสวยหุ่นดีและดูสาวไปตลอดปีตลอดไปนะคะ ต้องออกกำลังกายเยอะๆใช่ไหมคะ
กินไปเลยแต่ออกกำลังกายด้วย
ใช่ค่ะ เราจะเป็นหมูที่แข็งแรงค่ะ ถ้ากินเยอะๆออกกำลังกายเยอะๆ
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ไม่ได้ครับ
ทนจังเลย
เดี๋ยวขอตัว
ตื่นเต้น
ให้เด็กๆไปตื่นเต้นกันก่อนดีกว่านะคะน้องเกรซบ๊ายบายหน่อยค่ะ กาย กายหันมา
เออ
กายบ๊ายบายเร็ว
กายเอา เดี๋ยวหกล้ม